คุยได้เลยนะคะ
เอ อ
เอาอันนี้ไปไว้ตรงนี้ได้ป่ะ
นี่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 สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ
เห็นบ่พี่น้อง
ไฟไหม้แล้วค่ะ
เห็นบ่คะ
ฟืนไฟไหม้แล้วค่ะ
เห็นบ่คะ
จะเสร็จแล้ว
เจโชด อันดับแรกเลยจะจุ่มไป
ยังไม่มาเลย เห็นบ่ฝีมือยายต้อยพี่น้อง
ต้องจับไปต้องจับไป ต้องจับหัวไป
ตัวป่วน ตัวป่วน สมบัติทั่ว
จ้ะ
ฮะ
อันพี่สิลงแวะเยี่ยมพี่บังออนขึ้นหันนั่นขอถุงหนึ่งหน่อยๆให้พี่บังออนในเด้อค่ะ
อือบ่ให้เด้อบ่ให้เด้อ เด้อ
จ้ะ
อย่าลืมเอาอันรองเท้าไปนอนน้ำเด้อพี่เด้อ
ฮะ
จ้า
กล้องอะไรนะ จะถ่องทำไมล่ะ
ขนมดอกจอกพี่น้องฮัดเฮ็ดขนมดอกจอกนะคะ ลำไย ไปยืนยังไก่แท้ มันเว้าได้อยู่บ่แม่นเว้าบ่ได้
พี่ก็เห็นกระถางพี่ไหมเนี่ยเขาเห็นตอนทอดไหมให้ฉันยกมาไหม
เห็น เห็นเห็น เห็นนะพี่ว่าโอ้ยอันนี้ใหม่ลำไย
โอ้ยเอามาเปรียบเทียบเนาะตั้งดิ
อิหยัง
ว่าของลุงใหญ่หรือเล็กดูไม่รู้ค่ะ
เอาอีกแก
ได้ยัง
แม่นหยัง
โอ้ยมีเมดนั่นล่ะ คนบ่มีเวทคนตกเวทตกงาน
หัว
มาถ่ายไปจะถ่ายรูปให้
ไม่ได้ใหญ่ค่ะ แล้วของเมียก็เท่าไหนล่ะ ของเมียเท่านี้ของหัวเท่านั้น
ขนมดอกจอกพี่น้อง คันเว้าเรื่องนั่นล่ะสีกสาอ้อย
อืมเข้าใจ
พอใจหลาย
เห็นไหม
ป้าลืมข้าวแบดเบิด
อ่ะคือบอสาตา
ซาดแล้วเนี่ย ซาดแล้วซาดแล้ว เอออันใดมันที่แป้งมันได้ที่แป้งมันดีมันบ่เป็นกากไหม ดีป่ะ เอาลำไยเนาะ ไม่เป็นกากเลยวะ
จอยขายขนมดอกจอกนะคะ ถุงเท่าไหร่คะวันนี้
<laughs> ไออ่อนบ่เฮ็ดขายว่าถุงละ50 50นี่อ่อนเอ้ย
มีเวลาพี่ต้อย เฮ็ดกินเฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดขายนี่โอ้บคุ้มดอกพี่ต้อยค่าน้ำค่าไฟค่า น้ำมันค่าอย่าง
เขาคนทำจริงๆเขา ก็ขายแพงๆนะ
เขาขายถาดหนึ่ง50 50 50ขนมไหมนั่นน่ะ แต่ถาดไม่ใหญ่เท่าเหมือนไอออนทำดิ
อันนี้ใหญ่สุดได้นี่แม่พิมพ์อันนี้นะรุ่นใหญ่สุดได้นี่
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะไอ้
หม้อแกง
ไอ้ หม้อแกงกับขนมชั้นแหม ที่เห็นเขาขายนะเขาขายแพงอยู่ดิ
อย่ากินไรของหวานนะมันจีโอน
นั่นมันสิโอน
ลำไย
นะ
อย่ากินร้านมันจีโอน
โอ้ยความอ้วน หัวแท้ๆ พี่เดียมแก้วน้ำพี่เดียมวันไหนวะ
มันได้แก้วตัว
ของเราอยู่ไหนวะ
ของเธอดิ
ของเราเนี่ย
เออ เจ้าของเอาไปไหวหาคนเลย
ที่หลังเขียนชื่อที่ให้หมูกันดาวเลย
หาคนเอ้ยหาคนสนอ ช้าจ่ายพ่อพี่ต้อยค่ะ
อันนี้เป็นครีมรองพื้นเหรอ
ค่ะ
แล้วสีมันจะแดงเหรอ
บออกแดงลองพื้นเอาไปค่ะเดี๋ยวเจ้าไปส่งกระจกมาเจ้ามัน
เพราะได้ร่องอยู่
มันบอมันแต่มันเข้ากับนาแล้วมันเข้ากับเนื้อผิวเขา เออของแม่มันมีหลาย
เออไอของแม็กนะมันมีลิปสติกนะมันดีดีเด้
ติ๊กแม็กก็มี
ของไอแม็กนะลิปสติกมัน สีติดทนเออ
ขายอยู่ไหนที่
ติดทน
นี่ไงในห้างนี่ก็มีเยอะแยะ
พวกกูนี่หรือมันเป็นที่ร้านมันเลย
ร้านมัน
ร้านมันเขียนว่าแม็กเลย
ติดดี
กูจะได้ย้อนครีมรองพื้นเท่า
เอา
แบบนี้
เออน่ะเห็นไหมเขาจะมาทำเนี่ยนะอ้าว อยากเข้ากล้อง ยิ้มหวานด้วยนะคะ
อะไรก็มีด้วยเหรอ
คือดอกมัน
อะไรล่ะ
เขย่าเขย่าเขย่าเป็นบ่ ปลุกเสกปลุกเสกหนังเขย่าเป็นไหม
แล้วก็แช่ไว้ก่อนให้มันร้อนก็จะขึ้น
เออ เขย่าเขย่าหลุดออกแล้วก็แช่
โอ้ยเอาเอ็นลงไปไว้ก่อนเนาะ
เอ้า ยังไม่เอาลงไปเหรอ
นาย อืม
ออนแล้วว่าเขาก็
ซีมเบิงค่ะมันแซ่บมันนั่นบอกแล้วล่ะ
เอาปลา
นอนใหญ่
ออนเอาเขาก็เอาปลา
โอ้ ยเอ็นโดยตรงนี่
เอ็นเอ็นร้วนๆน่ะ
อะไร
เคี้ยวกบกบกบเลยเนาะ
มีเนื้อติด
เอาไว้นี่แน่
มีเนื้อติด
เอาเมื่อโลนึง
เราไปชอบกินคนเดียวบ้านเราไม่มีผงชูรส
เบิ่งมันเหมาเบิ่งมันเหมาอันกระทะยังโหนอยู่ว่าพี่ต้อย
แต่ว่าแบบ เออเนาะ
เฮ้อ มันโหนอยู่ว่ากระทะนี่
มันต้องพูดอย่างนี้เนาะเจนอ่ะ
อืม
อันนี้
ใส่ก็ว่าใส่เด้อไม่ใส่ก็ไม่ใส่
หนูชอบใส่ผงชูรสแต่หนูไม่ชอบกินของคนเดียวหนูชอบ
ให้คนอื่นเออให้คนอื่นเป็นเหมือนเรา
กินหลายๆคน จ้ะ จ้ะถ้ากิน ของอร่อยกินคนเดียวไม่อร่อยหรอกเจ๊ตำส้มน้องเจ๊กินคนเดียวถ้าไม่อร่อย
ตอนนี้มันพอเราทำเยอะมันน้ำมันมันนั่นแหละมันเป็นฟองเนาะ
จ้ะ ที่จริง เขาถ้าทำขนมดอกจอก มันก็ใช้กะทิกระป๋องเหนือแป้งแบบนี้ก็ข้างเดียว อันนี้มันถือว่าทำสองรอบ
อืม
แต่น้ำมันเอาแบบ ใหม่ๆ อะไรคะ หนูไม่เก่งเลย
หาพลาสติกมาคลุม
แกเด็กแท้ๆทำไมทำไม่ได้
อืม
ซีนน่ะพลาสติกขาวนะ โอ้
มันไม่น่าเอาไอ้แนวนี่มาใส่เลยเนาะเจ๊
อืม
รู้อยู่ว่ามีแต่คนกลัวอ้วน
เปรี้ยวดี
มันว่าขี่มันน่ะกินแต่แนวสม
นั่นแหละให้มันออกมันไม่ออกเลยเมื่อเช้าออกไปแค่สองครั้งเอง
เสียดายเนาะเขี่ยกินกัน
อืม
หนูจะไปเมืองไทยแล้วเหรอ
เปรี้ยวดี
เธอต้องอยู่กับฉัน24 ชั่วโมงนะ
อืม สามีบอก
ๆเพราะว่าผัว
สามีนางบอก โอ้ยไปเปิดดูนะคะ
โอ้ยเลี้ยงลงเฟซเจ้าจงบ่ต้องถามมันดอกอบตนะเจ้ เร็วกว่าเสียง <laughs> อาญาสิน
สมัยน้อยๆเนาะอันละ50 ตังค์เนี่ยเขาขาย
เออ
2 อันบาท
กับกล้วยแขกนะเถอะ ดูดประสันกู
ขนมดอกบัวน่ะ ดอกบัวกับดอกจอกมันจะมาด้วยกัน โอ้ยน้ำมันหลายใช่แล้วเกิน ดอกบัวไหม
อืม สิไปจักโมงตัวสิไปจักโมง
เอาไปพร้อมเท่าไหร่ล่ะไปลง มันพยายามทีบางอันขึ้นมา เอาตาย <laughs> เกือบดึงมันลงมันเลย ต้องให้มันร้อนก่อน ชิมอันนี้ก่อน
อันนี้ใช้ได้ไป5 เดือนค่ะไม่ต้องใส่
คนใดนอกกินกระดาษไปนั่งเนี่ย ของใครไม่รู้ฉันชิมเลยนะ คงไม่ใช้ปากฉันนะ
ลงได้จังไดว่า11 15ตามรักหรือแฟนเนี่ยเขาลงได้แล้ว
ลงได้ที่เด็กบอกเลขมันลงไปเลยแล้วมันเห็นที่ว่าเปิดกล้องได้
บัดสุดท้ายมันเฮ็ดจังไดบัดนี้น้อง
เออ
200 199
แต่บ้องเกลือเลย
นั่นเขารับแล้วพี่เขียนบอกเขาสิว่าเอา พิมพ์ดอกไม้หน่อยค่ะนาย
เอาหมดแล้วเนี่ย
แกล้งแซ่น้องแกล้งแซ่
พี่ก็เขียนบอกแกสิคะ
เป็นพิมพ์ดอกจอกบอก เขียนว่าพิมพ์ดอกจอกบอก
สวัสดีค่ะ ฝากซื้อไอ้นั่นได้ไหมคะ ฝากถือขนมฟิล์มขนมดอกจอกมาให้หน่อยค่ะ
สองอันค่ะ
เอาสามเออว่าสามมาก่อนดอก
มันหลุดแล้วไงพี่
แต่เราถ้าเราถือเราเขาลง
หมดละ ต่อยไม่ได้ละ
ทำไม
บอกก็ไผหนึ่งอัน
มองหลอดแว่นมาทำไมคะเว้ากับพี่เล็กกันล่ะ
เป็นเศษมาเจ๊
เว้ากับพี่นั่นล่ะ
บอกแน่
จะไปกินข้าว
ว่าแม่เพื่อนบอกกับเล็กพุ่นกันได้เดียวบอกกับหนูบอกค่ะ
จ้า
พี่อะไรเห็นลำไยมันแปลกมันทำอะไรมาแต่ก่อนหนูบอกลำไยอย่าปล่อยทาไปเลยว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสวยแล้วมันแบบยังไงล่ะ
ผิว
ชม
ผิว ผิวก็ดีขึ้นผิวก็ดีขึ้น
แล้วมันใกล้จะหมดนี่ทำไง
เมื่อละบ่เมื่อละกะเทเลยล่ะนี่เอาโกยลงบ่กินทอดโกยบ่
กล้วยเลย
ปาดโกยแล้วกะเอาลงล่ะ
นี่หนูยายเอา ที่ฉันจะ นี้ก็ยังต้องมา รอเจ๊เขาบริจาคอยู่
เขาลงมดรถเป็นยัง
หนูจะพากระเป๋าเจ๊ไปโรงเรียน
เราต้องชุบหรอก
เหมือนกันแล้วอีกคันใช้เชื้อลูกนะไม่ออกบ่อยนะใช้
น่ะ เอาตักขึ้นเลย
อันนั้นโอเค
คุณผู้ชายบ่หิวข้าวบ่เนาะ
โอ้ยเขามีขนมปังอยู่ดอก
เนาะเขามีร้านขายอยู่
มันจะมีร้านขายข้างใน
เอามาห่อไว้นะแม่ข้าวปุ้นข้าวปิ้นน้ำมันนี่ ใครสิเอาตักเอาเด้อขนมข้าวต้มนะ
จะลดซะหน่อย
แบ่งเอาเลยเด้อ
เดี๋ยวส่งไปจะได้
วิสีชมพูนี่
โอ้
ค่ะพากันห่อเอาเลยเด้อ
คนที่ไหนออนบอกพี่ผอม
กล้องพี่นุชกล้ององุ่นนี่นะคะ กล้ององุ่น
ผอมเนอะ
ใช่กล้ององุ่น
เดี๋ยวต้องไปออกให้มันตูดมันเป็นตูดกับไม่เอา
พี่เล็กสิเอาก็แบ่งเอา
เออ ใช่
เสร็จแล
ซาลาเปาไม่ใช่ถุง
้วไปเรา
อุ่น
ไปเอาไอ้อ้วนคนเดียวนะ
ไหนเหลือแต่กระดูกจังว่าอ้วนนี่ตัวอ้วนนี่ดูสินี่นี่นี่จะเท่าพี่แล้วนี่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 
จะลดอีก เราไม่กอดกันเดี๋ยวจะลดอีกสัก2 กิโล
พี่เล็กเดินได้อ่ะ
เราไม่พูดอะไรไม่ได้
นี่นี่นี่
ไม่บอกไม่ได้
คนละด้านกันเลย
พี่พากันลงไปแลกพี่ยังอ่อนเหรอ
อืม ไปแวะหาแกหน่อย
พี่ต้อยเมื่อคนเดียวเหรอ
พี่จะกลับคนเดียวพี่ก็เอาก็ไปลงข้างทาง
เดี๋ยววันจันทร์ก็ไปล้างรถไปออนเพราะพรุ่งนี้ล้างรถมันปิดนะ จะล้างข้างในด้วย
ตักเอาแม่อกไก่นะใส่สิเอานะแค่นี้นะ
รถเขินอะไรไม่ได้ล้าง
รอบนี้ใครจะเอาสีชมพูมั่งไม่มีใครเอาฉันเอาหมดนะ
พี่เลี้ยงขนมดอกจอกถุงนึงเด้อ
เอาใส่ให้ฉันด้วยฉันจะไปฝาก
อร่อยไหม
อร่อยนะ
บีซะหน่อย
กินอันที่เรากินอัน
นี่ขอจิ้มดูก่อน ทำไมเอาถุงใหญ่แท้ถุงเล็กก็มีป้าเรานี่ก่อน
พี่ขอไอ้นี่สองถุงนะพี่จะไปฝาก
จ้าเอาเลยเดี๋ยวหนูห่อให้อีกนี่
เดี๋ยวพี่ไปฝากบีถุง
ห่อละ
ไปให้ลูกสาวกินถุงนึง
ใส่ถุงหน่อย
มีถุงน้อยถุงใหญ่อยู่ค่ะ
มันก็เป็น
ทั้งใหญ่ ทั้งยาว
มันก็เหมือนกันแหละอ๋อ
นาย
ไอ้นี่สูตรไอ้นี่เหมือนกันไหมเนี่ย
เอาไปเลยตัวนั้นนะคะจะเอาไปกินแต่ดีจิ้มมาเลยตัวนี้ขนมดอกจอก
ใส่ไอติม
นายโค้งคอแกเขากินยูนไง แต่หนูไม่ได้ใส่งาเยอะ
รอบนี้อยากจะเรียนรู้วิชาอะไรก็มาหาเขานะ
ขอถุงมูหิวได้เนาะ
นี่พักนี่
ผักไม่เอาของเจ๊มีอยู่
พูดละถุงนี่ ไปให้เจ๊เล็ก
ของเจ๊มีอยู่
เอาเลยนั่นนะ
ถือไปว่างยันมูญาติ
ตัวใดมันเย็นแล้วตัวนี้เย็นแล้ว
ถือไปว่างยันมูญาติ
ลงไปใส่เสื้อดิ
สั่งอบตมั้งไงว่าอะไร
กระโต๊ะเขาบ่หิ้วมาเหมือน
มือหิว
คือว่าสิมมได้อย่างตีมาเฮือนน้องอ่ะ
คิดว่ามันเหมือนบ่มีแนวใส่นะ
ให้คุณลำไยลำโรยเด้อคุณลำไยซื้อเคิร์
สาธุสาธุลำไยสาธุลำไยลำร่ำรวยรวยเด้อลำไยเด้อ
เก็บค่าผ่านประตูด้วย
ให้ลำไยลำโรยเด้อเพิ่นซื้อมาแจกเด้อโงดนี่
เดี๋ยวสมนาคุณ
ให้ร่ำร่ำรวยรวย
เอาถุงมาเป็นไงเอา
ซื้อหวยให้
เอา
หมูหิวอยู่ไสน้อง
หมูหิวอยู่นี่เอาพี่ตายเอ้ยยังมันแตกมาแล้วจะเอาถุงมาดองเอาสมบัติหิว
สม
เอา
ขอบคุณค่ะ
คืนมาเด้อคืนมาเด้อ
อ๋อยืมไปก่อน
เด้อ
ยายนกแก้ว
ลำไยตักข้าวผัดใส่ถุงไว้
ยืมไปก่อน
พี่นุชแบ่งเอาแล้วไหม อันโอ๊กไก่นะไปสิเอากันเหนียวนะ
ตามให้พี่จะน้อยนะก็ได้
อ้าว
ปลาว่าเด้อละบ้านบ่เห็นแนวกินเลยไหม
เออใช่ใช่ใช่ไปไปเอาห่อแล้วเราจะกลับละ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไปพร้อมพี่ไหมจอดไปลง
ไปพร้อมพี่ต้อยนั่นเด้
เออพอดีมันจะได้มีเพื่อนเออ
ไง
พี่ไม่ไปอีเกียอีกาพอแล้วเหรอ
ไปโอ้ยไม่ไปหรอกไม่มีตังค์ให้คนมีตังค์เข้าไปเถอะ
เออบ้านนี้เขาอยู่ที่โซน30แล้วเนี่ย เนี่ยป้ายโซน30
โซน30ค่ะ
ว่าแล้วว่าสิเอาถุงดำมาแล้วว่ายันคุณยันคุณต่อยท่วง บาดนกแก้วนี่แม่นยังน้อยเอียบานกันเลย
เดี๋ยวก้อนเดี๋ยวคนเอาถุงดำมา
พี่นุชเอาไหม
ถุงเขียวใหญ่มาก
พี่ใครเอาข้าวผัดไหมคะ
ตักเอาเด้อข้าวผัดนะแบ่งเอาเด้อ
พี่เอ็มเอา
เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็พัดเขาไว้เต็มหม้อกระทะ
เดี๋ยวรุ่นน้องสิพยายามเบาๆดอกค่ะพี่
โอ้บ่เป็นหยังจ้าเราได้แค่แหลนซื่อๆมันเลยมาแล้ว
เอาข้าวผัดไหมคะ
อันถุงหิวถุงมาเลย
มานั่นถุงหิ้วอยู่ไหน
เรมจูจัน
อ่ะพี่
แตงเอาเลยแตงเอาเร็วๆมาเมียพร้อมกัน
ไอ้ยาอะไรนะ
ไก่พี่นุชซุปเปอร์แบ่งเอาให้โผ
แบ่งให้ผัวไปกินบ่
โอ้ยมือเราสิกิน
โอ้ยงั้นหนูไปเอาปลาบ้านพี่กลับมาสองรอบสามรอบทำอะไร
ป่าอันอย่างอีแล้วยังบ่พออยู่ในป่าอันนี้ก็ได้
ตัวเลื่อยไปน้ำผีบ่สัน
ไปไป
นะ
ปลา
เลยไปแล้วใครจะไปเอาเธอ
ก็สินั่งรถเมล์กับสามี
ขี่มาส่งก็ได้ลำไยมือแรงน่ะเธอไปต้อง
มือแรง
วางพอ
มือแรงว่างอยู่ นะ
ตกปลากันพี่
โอ้เธอไปอีหลีบ่นี่
ไปไป
พี่พาไปนั่งโต๊ะข้าวเดียวกันแน่นี่
ไปเสือค่ะอุ้ยนายจุเกะบ้านหนูก่อนหนูแล้วสุด
ชุดนั้นก็ได้ดอก
สุดนี่
หิวหิวจังไดเนาะบาด
ไปตกปลา
ไว้ละต้นหอม
ไปตกปลาดีกว่าไม่เสียกระตัง
ต้นหอม
ไปอีเกียหมดหลายตังค์
เขาก็ไม่ต้องซื้อไปดูอย่างเดียว
ไม่ได้
เขาบ่อยู่บ้านแหม่
หิวขึ้นรถเจ้าเทสทางไหน
ฟางเมื่อ
ฮะหิวขึ้นรถเจ้าก็ไปน้ำมันมันก็มีรถด้วยล่ะ
นั่น
ขนมนี่
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่มารับก็ได้
ของใครของเรา
ขนมนี่คนละนี่
ของใครน่ะ
พี่เล็ก
คนละถุงเอาไป
เจ้าสิฝากเพิ่นไปแล้วเพิ่นเจ้าสิไปเอาเจ้าตอนไหน เจ้าใส่พ่อใหญ่ไปเอาอยู่บ้านแล้วบ่เออก็แม่นอยู่แต่พ่อใหญ่พาขับไปอยู่บ้านเราก็ได้
พ่อใหญ่หูจักบ้าน
บ้าน
เราจะแลก
อยู่บ่
โอ้
ไปตกปลาดีกว่า
โอ้เขาก็สิฮู้อยู่ล่ะบอกว่า
เออ
หันแล้วก็สิบอกเขาก็สิฮู้ล่ะ
ไปเอา ปลาพี่เขา
นะ
เอาป้ายังมาให้น้องนี่
เอาถือป้าซื้อไปน้ำไปฮอดที่เกียร์ก็ถือไปตัวบ่ได้ว่าเด้
แม่นอยู่ จังว่าที่ล่ะ
ถือ
อันพ่อใหญ่ต้องมา
ก็ถือ
พี่เขาไปซื้อปลามาไว้ขาย
หาพี่อยู่ท่ามินอนอยู่แล้วพี่ก็เลยไปบ้านโตไปเอาบ่เนาะ
เออ
เนาะค่ะ
เออค่ะ
ป้ายังคะ
ผู้ใดพอผู้ใดพอน้ำพริกผม
โอ้เจ้าแม่นจาดบ่แห้งๆลืมเบิด
ลำไย
ลำไยน้ำพริก
เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะมาแค้นค่ะเรียบร้อยแล้วเกลือห้อยบางๆเด้อค่ะเด้อ
โอเคดิฟมันบอ ดิฟมันบอ
จ้าดิบ
thank you
สิทอดสิอบสิหยังก็ว่ากันเอาออกมาเลยเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ
อันนั้นพอดีลำไยพอดีพอดีพอดีพี่อบป่าใบอยู่พี่อบป่าแห้งใบอยู่ป่า
คน
ใครจะไปอีเกียก็ไป
พี่อบใบพี่ไม่
จ
ไป
เอามาด้วยนี่
ำไว้เด้ห้อยแล้วเฮ็ดกินเลยอย่าไปใส่อีกมันสิเค็ม
อันไหนของเรานี่บอก
เอาไปแม่พิมพ์ล้างเอาแม่พิมพ์ก่อนค่ะ
เอาเสียลืมเลย
เอาปะตอเอาแล้วบ่ขนมดอกจอก
ยัง
เก็บเก็บเอาเก็บเอา
เก็บ
ว้า เก็บเอาเพิ่นได้บ่ได้เก็บเอาเก็บเอา
เอาไม่อยากเครื่องไปหลายแต่
เอา
เอาอะไร
อบตคนละสองถุงพี่ต้อยสองลำไยสอง
บ่ อันเรื่องว่างานเรื่องข้าว เก็บเอาเก็บเอา อาจจะมานั่งหัวก่อนโอ้ยอย่ามากันหลายเดี๋ยวฝากไปนะเด้อค่ะ
แล้วปากก็เมื่อบอกเนื้อหาก
อันนี้ของน้ำไล่อันนี้เจ้าของเงิน
อ่ะ มาหอดก็ทอดเอาทอดเอาเนาะ
ถ้าได้สองถุงนะที่ไปแวะเขานะแบ่งไปให้เขานำพี่บางโอนนะ
เออเอามาอันหนึ่งอันเดียวพอ
เอาลำไยแบ่งเอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปให้เขา
เอาไหนพี่เอาไปกี่ถุง
สอง
เออเอาตัวนี้ก็ได้เอาของหนูไป
เก็บเอาเก็บเอา
แม่ไอ้แม่พักอันนั้นตัวเอาละบ่นี่
พักของพี่นุชถุงหนึ่ง
อ๋อโอ้ย
เอามาของเจ้าสามถุง
ว้าย
เก็บเอาเก็บเอา
นอกคนยอดใส่เนาะคนมันคนยอดใส่
เอาอันไหนของเรา
เวลา
นมจีนนะบ่ไม่ให้แบ่งเอาแล้วตำมะฮุ่งนะแหนมเนิมนะ
ไป อัน
ออน
ตอนน้องสาวมาเยี่ยมหา
อันไหนของเรา
เออ
เนาะ
แบ่งเอานะกว่า
แหนมกับอันนี้เอาอยู่มามามา
แหนมแหนม
แบ่งเอานะกว่าเอา
แหนมไหน
พากันแบ่งกันนั่นนั่น
แหนมนี่
น้องสาวมาเยี่ยมหาเนาะอยู่อิง
แหนมนี่กินอันดีพอดี
ไม่เอา
แลนด์เนาะก็มา
ดีมาก
ส้มตำ
หา
เสียวไป
ก็ได้วะ
ได้บุญได้แบ่งเอาเด้อ
เสร็จแล้วเขาจะกลับเนาะ
ไม่แบ่งกระดอกเสือเอาไปโหลด
เอาเจ็บใส่หาเอาถุงมาให้ใส่ขนม
อันอยากได้อันนี้จากน้องสาวบอก
ทุ่งไปสิ
โอ้อยากได้อะไรเตรียมถุงอ่ะอยากได้อะไรก็เก็บเอา
เอา
ออนเอาช้อนมาให้เราเด้อ
เลยแหละ
ฮะ
เอาช้อนมา
อยากได้อะไรก็เก็บเอา
จกข้าวเหนียวอันเนี้ย
ข้าวเหนียวในติ๊บไผ่สิเอานะใส่กระดาษฟอยไปเลย
เอาไปโหลดที่
วันนี้วันแจกวันจ่าย
ให้อ๋อกิน
ขอข้าวเหนียวได้ไหม
ได้ นี่
เอาข้าวเหนียวอย่างเดียว
โอ้เอาเลยนี่
เอ้า มาตั้งนานไม่เอากับข้าว
อยากได้อะไรห่อ
เขาไม่เอาอะไรเขาจะเอาแต่ข้าวเหนียว
เลย
ไม่
อ้าว
เอาไก่ให้เพิ่นแน่แหม่
นี่แนมเนิบนี่แบ่งเอาไข่
ออนทำไมจะไม่
พี่เล็ก
เอา
เอากากหมูเอาไว้
พี่เล็ก
ทำกระเทียมเจียวไว้กินก๋วยเตี๋ยวอะ
พี่เล็กที่บ้านมีน้ำพริกปลาอย่างหนึ่ง
มือใหม่ก่อน
เอาแต่ข้าวเหนียวอย่างอื่นไม่เอาอ่ะ
แบ่งเอาเลยในติบหาเลย
พริกน้ำปลาบ่เอาบ่พริกน้ำปลา
ลำไยเอาเลยนะ
หนูเอาแล้วหนูของหนูอยู่ไหนนะ
แบ่งสมบัติกันพี่น้องเอ้ยนกกระจอกแตกห่าง
ลำ
เข้ามาเฮาบ่มีหยังถือมาฝากเลย
ใส่ในนี้แล้ว
นี่ไงกระดาษฟอยล์พี่มันถึงไม่แห้ง
เอามาใส่พี่ด้วยน้องออน
พี่มีมะกอจะพี่จะไปตำส้มตำ
ได้จกแล้วก็แบกจกให้เขาบ้าง จกข้าวเหนียวแล้วจกแบ่งให้เขาบ้าง
โอ้ยพูดแล้วพูดแล้วเลยไปถ่ายอยู่หน้าบ้าน
พอแล้ว มันเดียว
เข้าห้องน้ำก่อน
แบ่งเอาโอ๊กไก่โอ๊กเกยนะน้ำยายอันนั้นเอาไว้ให้ทั้งเธอผู้ชายเขามาเธอเขาหิวเดพี่นุช
จะไปตำส้มตำมีมะกออยู่ลูก
ทั้งเธอเขามาเขาหิวจ้ะ
เป็นเดือนแล้วมั้งมะกอ เอ้ยมัน 2 อาทิตย์
สามีฉันน่ะบ่ คือว่าเอาไปเนี่ยฉันน่ะฮอแล้ว
เอาแล้วบ่
ฉันนี่เรากินว่ามีกิน
พอยังนะข้าวเหนียว
เจ๊ส้มตำมา
เอาของพี่นะ
ไม่เอาพี่ว่าพี่ทำผิดด้วยนี่
ไอออนเขาเอาหมดปะ
พี่ต้องเอาพวกนี้ลงก่อนพี่มาเอาดอก
แบ่งให้ใคร
เอาขนมดอกจอกลงมากระแตกแล้ว
จอกลงก่อน มันก็แตกลงไป
ระวังได้
ลงลง
ของหวานเอาขึ้นมาเอาของนักลงไปอีกข้าวปุ้นข้าวเปิ้ลเอาลงไป
ไม่เอา
ข้าวเหนียวอยู่ไหนเอามา
เอาปุ๋ยไว้ให้มัน
อันนี้ไก่
ห่อข้าวเหนียวให้พี่ต้อยจกให้พี่ต้อยอีกนะพี่เลี้ยงซะหน่อย
เอาเบิดรถ
ของพี่เลี้ยงต้องใส่ถุงน่ะปลาเส้นที่อยู่นี่
เอาเบิดรถ
เอาหมดเลยเหรอ
เบิดรถ ยังไม่หีบนี่โอ้บ่มีแล้ว
พี่ต้อยไปหาเจี๊ยบหอยเถอะแล้วหนูถ่ายวิดีโอให้พี่
พี่ไม่พาไปเดี๋ยวลำไยพาคนอื่นไปแล้วมันจะหมดถ้าอยากกินเดี๋ยวพี่จะพาพี่เดี๋ยวพี่ไปเก็บมาให้กิน
พี่ว่าหนูหัวจำดีขนาดขับรถไปถูกทางเลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่
พี่ก็พาหนูอ้อมเข้าป่าสามรอบแล้ว
เย็นนี้จะไปตำส้มตำไอออนข้าวเหนียว
เดี๋ยวพี่พาไปชอบไปน่ะ
พี่กินรสจัดไง
สอนกุ้ง
เออ
พี่ไม่ได้กินรส
สอนแก้งเดี๋ยวพี่พาไป
ใส่ถั่วดงถั่วดินใช่ป่ะ
เออใส่ถั่วแล้วก็
น้องออนแท่งกิ้วหลายๆเด้อหลายเด้
ค่
ไอออนมีถุง
อ
ะ
ไหม
ถุงอยู่ตู้ค่ะ
พักประมาทพักพอขนมเด้
คืนนี้ขอให้ได้ร่ำได้รวยเด้อ
อ ให้ถือหวยรวยเบอร์ให้ถือลอตเตอรี่ถือลอตโต้รวยๆเด้อน้องเด้อ
สา
ออน
แบ่งปีน้ำเด้อกันถือรางวัลที่หนึ่งนะ
ออนขนมของเราไหน
อันนั้นละของเธอสองถุงนั่นละ
เนี่ย
เออ
โอเคโอเคพี่น้องไปบัดนี้ยายเตยสิพาเมียบ้านบัดเนี้ยสวัสดีค่ะ
วันนี้